คุณเคยจินตนาการไหมว่าประเทศเล็กๆ อย่างลาว จะพังงาดขึ้นมาเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอาเซียนได้จริง เป็นศูนย์กลางพลังงานสะอาด เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก แต่เบื้องหลังความฝันอันสวยหรูนี้ มีพิมพ์เขียวลับที่ซ่อนอยู่ และมันอาจไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานหรือการท่องเที่ยว แต่มันคือเกมอำนาจระดับภูมิภาคที่ไทยเราเองก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด เพราะมันอาจส่งผลกระทบต่อกระเป๋าเงิน ความมั่นคง และอนาคตของประเทศเราอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ร้อนแรงและซับซ้อนมากๆ นั่นคือแผนปั้นลาวให้เป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอาเซียน ที่ดูเหมือนจะกำลังเดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว แต่กลับมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสัญญาเขื่อนใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น ช่วงนี้เราได้ยินข่าวดีๆจากลาวอยู่บ่อยๆนะครับ ล่าสุดก็คือการที่ลาวได้ลงนามข้อตกลงพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแบบสูบกลับในพื้นที่ห้วยลำพันและห้วยใหญ่ตอนล่าง ซึ่งฟังดูแล้วเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะนี่คือเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าที่ล้ำสมัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของเราให้เป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ การลงทุนในพลังงานสะอาดแบบนี้ดูเหมือนจะเป็นก้าวสำคัญ ที่จะผลักดันให้ลาวบรรลุเป้าหมายการเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอาเซียน ที่อุดมไปด้วยธรรมชาติและพลังงานสะอาดอย่างแน่นอนเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในฐานะที่เราเป็นนักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจ เราต้องมองให้ลึกกว่าแค่ฉากหน้าอันสวยงามนี้ครับ เพราะนโยบายแบตเตอรี่แห่งเอเชียที่ฟังดูหรูหรานี้ เบื้องหลังมันคือการกู้ยืมเงินมหาศาลจากจีน เพื่อนำมาสร้างเขื่อนและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทั่วประเทศ จนตอนนี้ลาวกำลังเผชิญกับสภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวครับ ลองคิดดูสิครับว่าประเทศที่กำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางพลังงาน จะต้องแบกรับภาระหนี้ขนาดมหาศาลขนาดนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาวอย่างไร และที่สำคัญคือไทยได้หรือเสียประโยชน์จากสถานการณ์นี้ นักลงทุนไทยหรือ เอส เอ็ม อี จะได้โอกาสอะไร หรือจะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษครับ ข้อมูลที่น่าตกใจก็คือหนี้สินสาธารณะของลาวในปัจจุบัน ส่วนใหญ่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหนี้ที่กู้ยืมมาจากจีนครับ และที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ ลาวแทบจะไม่มีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเหลืออยู่เลยทำให้ประเทศต้องพึ่งพาจีนอย่างสิ้นเชิงในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน โครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่การบริหารจัดการเศรษฐกิจ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหนี้สินนะครับ แต่มันคือวิกฤตค่าเงินที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อค่าเงินกีบเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์และเงินบาท ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบกับการค้าชายแดนไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าค่าเงินกีบอ่อนค่าลงเรื่อยๆ ราคาสินค้าจากไทยที่ส่งไปลาวจะแพงขึ้นแค่ไหน และต้นทุนการค้าของไทยจะสูงขึ้นเพียงใด นี่คือคำถามที่นักธุรกิจไทยต้องคิดหนักเลยทีเดียวครับ แล้วจีนได้อะไรจากการให้กู้ยืมเงินมหาศาลขนาดนี้ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ผลตอบแทนทางการเงินครับ แต่สิ่งที่จีนจะได้ไปนอกจากนั้น คืออำนาจควบคุมทรัพยากรน้ำและพลังงานของภูมิภาค ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยและเวียดนามครับ เราต้องไม่ลืมว่าแม่น้ำโขงเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน การที่จีนเข้ามาควบคุมการบริหารจัดการน้ำผ่านเขื่อนต่างๆ ในลาว มันคือการถือไพ่เหนือกว่าในเกมภูมิรัฐศาสตร์อย่างชัดเจนเลยครับ แล้วถ้าวันหนึ่งจีนปิดสวิตช์หรือใช้ทรัพยากรน้ำเป็นเครื่องมือต่อรอง ไทยเราจะรับมืออย่างไร นี่คือคำถามที่น่าสะพรึงกลัว และเราต้องหาคำตอบให้ได้ครับ โครงการขนาดใหญ่เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเขื่อน รถไฟความเร็วสูงจีนลาว หรือแม้แต่โครงการคลองฟูนานในกัมพูชา มันเป็นมากกว่าแค่โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจครับ แต่เราต้องตั้งประเด็นว่ามันคือจุดยุทธศาสตร์ที่จีนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ทั้งทางเศรษฐกิจและการทหารในอนาคตครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าจีนมีฐานที่มั่นทางเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงกันทั่วภูมิภาคนี้ มันจะส่งผลต่อสมดุลอำนาจใหม่ในอาเซียนอย่างไร ลาว กัมพูชา เวียดนามกำลังเลือกข้างจีนหรือรัสเซียอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้ว บทบาทของไทยในสมดุลอำนาจนี้จะเป็นอย่างไร เราจะถูกบีบให้เลือกข้างหรือไม่ แล้วถ้าลาวใกล้ชิดจีนมากขึ้น ไทยจะโดนอะไรบ้าง นี่คือสัญญาณเตือนถึงไทยที่เราต้องไม่มองข้ามครับ ผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยในฐานะผู้ซื้อไฟรายใหญ่ที่สุดจากลาวคืออะไรครับ เรากำลังฝากความมั่นคงทางพลังงานไว้ในมือของประเทศที่ถูกควบคุมโดยมหาอำนาจอย่างจีนหรือไม่ และจะเกิดอะไรขึ้นหากวันหนึ่ง จีนปิดสวิตช์หรือใช้พลังงานเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองครับ นี่คือความเสี่ยงที่เราต้องประเมินให้ดีครับ นอกจากนี้การที่เรามีโครงการใหญ่ ๆ อย่างรถไฟจีนลาว ก็ทำให้เกิดคำถามว่าไทยกำลังเสียอำนาจในอาเซียนหรือไม่ และจริงหรือไม่ว่าลาวอาจกลายเป็นฮับเศรษฐกิจใหม่ของภูมิภาค ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลต่อการแข่งขันในภูมิภาค และอาจทำให้โครงการรถไฟของไทยเอง ต้องเผชิญกับความท้าทายที่มากขึ้นอย่างยิ่งครับ แล้วคนลาวเองล่ะครับ พวกเขามีทางออกอย่างไรในสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ สิ่งที่คนลาวอยากฟังอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของหนี้สินครับ แต่คือความหวังและโอกาสในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยที่ไม่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียอธิปไตย หรือการพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไปครับ การที่ลาวมีมรดกโลกหลายแห่งก็เป็นโอกาสที่ดีในการดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ แต่คำถามคือ ท่องเที่ยวลาวบูม ไทยได้หรือเสียลูกค้า และทำไมลาวถึงได้มรดกโลกเยอะกว่าไทย นี่คือสิ่งที่ไทยเราต้องนำมาคิดและปรับยุทธการของการท่องเที่ยวของเราด้วยเช่นกันครับ ในด้านความมั่นคง การซื้ออาวุธของลาวและกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ เอส ยู สามสิบ เจ สิบ หรือปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ไทยต้องจับตาดูครับ กองทัพลาวทันสมัยขึ้นแค่ไหน และการซื้ออาวุธของลาวจริง ๆ คือเพื่อป้องกันใครครับคำถามเหล่านี้ล้วนแต่ส่งผลต่อความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยลาวกัมพูชาครับ เราต้องไม่ลืมว่าความเคลื่อนไหวตามชายแดนไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบ หรือการสร้างฐานทัพล้วนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ต้องเฝ้าระวังครับ ชายแดนไทยปลอดภัยหรือไม่ นี่คือคำถามที่ประชาชนคนไทยอยากรู้คำตอบครับ สรุปแล้ว แผนปั้นลาวให้เป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอาเซียนนั้น มีทั้งโอกาสและความท้าทายที่ซับซ้อนครับ ฉากหน้าคือพลังงานสะอาดและการพัฒนา แต่เบื้องหลังคือวิกฤตหนี้สิน การพึ่งพาจีน และเกมอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ส่งผลกระทบทั้งภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยครับ เราต้องมองให้เห็นภาพใหญ่ว่าการที่เราใกล้ชิดจีนมากขึ้น ไม่ได้เป็นเรื่องของลาว แต่เป็นเรื่องของอาเซียนแตกแยกหรือรวมพลัง และบทบาทของไทยในสมดุลอำนาจนี้จะเป็นอย่างไร เราจะสามารถรักษาผลประโยชน์และความมั่นคงของประเทศไว้ได้อย่างไร ในขณะที่เพื่อนบ้านของเรากำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่อาจจะแตกต่างออกไปครับ เอาละครับ สรุปกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราได้เจาะลึกถึงพิมพ์เขียวลับของแผนปั้นลาวให้เป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอาเซียน ที่ดูเหมือนจะสวยหรูแต่กลับซ่อนเร้นด้วยความท้าทายใหญ่หลวง เราเริ่มต้นจากการเปิดข่าวเขื่อนใหม่ในลาว ที่ดูเหมือนจะเป็นก้าวสำคัญสู่พลังงานสะอาด แต่เราก็พลิกปุ่มหลังไปดูนโยบายแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ที่นำมาซึ่งวิกฤตหนี้สินมหาศาล โดยเฉพาะหนี้ที่กู้ยืมมาจากจีนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหนี้สินทั้งหมดทำให้ลาวต้องพึ่งพาจีนอย่างสิ้นเชิง และนี่คือสิ่งที่จีนไม่ได้ให้เปล่าครับ เพราะสิ่งที่จีนได้ไปคืออำนาจควบคุมทรัพยากรน้ำและพลังงานของภูมิภาค ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพลังงานของไทย ในฐานะผู้ซื้อไฟรายใหญ่ที่สุด และเรายังได้ตั้งคำถามว่าโครงการเหล่านี้เป็นเพียงโรงไฟฟ้า หรือเป็นฐานยุทธศาสตร์ที่จีนสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งทางเศรษฐกิจและการทหารในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสัญญาณเตือนถึงไทยที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินกีบที่ส่งผลต่อการค้าชายแดน โอกาสและความเสี่ยงของนักลงทุนไทย บทบาทของไทยในสมดุลอำนาจใหม่ของอาเซียน และความมั่นคงตามแนวชายแดนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา เคนจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ